อ้าวคุณลุงสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่ต่อครับสวัสดีครับวันนี้
แหม คุณลุงวันเสาร์มาแต่เช้าเลยดูสิ
ครับ วันนี้มีของมาฝากนะครับ
แต่ที่ห้างเนี่ยไม่ฝากเหรอ
มีของมาฝากนะครับ
ที่ห้างนี่ก็โดยปกติแล้วห้างเปิด4 โมงนะครับ
ครับ
ถึงบอกว่าแต่เช้าความจริงที่อื่นเขาไม่เช้านะแต่ที่นี่ยังถือว่ายังเช้าอยู่นะ
ที่ ถือว่าเช้าใช่ครับยังเช้า
11 โมงมาแต่เช้าเลยแล้วไม่ได้ทำบุญทำเบิญเลยเหรอ
ครับผม โอ้ยทำมาแล้วมาเช้าเช้าใส่บาตรตั้งแต่เช้าแล้วครับใส่บาตรแล้วตอนเสร็จ
ทำมาแล้ว ใส่บาตรแต่เช้าคุณลุงขออนุญาตถอดแมสได้ไหมเผื่อ
ได้ครับได้ครับ
FC ทางบ้านอยากเห็นหน้าเนอร์คุณลุง
พอสายขึ้นมามันเดือดร้อนจะใช้ตังค์ก็เลยมาหาคุณต่อเนี่ยครับ เผื่อคุณต่อจะช่วยเหลืออะไรได้
คือถ้าตอนสายหน่อยนี่เดือดร้อนเนี่ย
เดือดร้อนครับ เช้าใส่บาตรแล้ว
เดือดร้อนนี่ร้อนร้อนอากาศหรือว่าร้อนใจ
ร้อนเงินครับ
ร้อนเงินนะครับคุณลุงเข้ามาอ่ะ
ครับผม มีของมาฝากนะครับ
ดูนะครับมีอะไร นี่ที่ยังไม่มีใครได้เห็นเลยที่เนี่ย
ยังเลยครับอันนี้ของคุณปู่
เหรอ ของปู่เนี่ย
ของปู่ตกทอดมานานแล้วครับ
นี่คุณปู่นะ ผมก็จะมีรอยแกะหน้าดูเลยอะคุณลุงนี่
นี่ครับ
ยังไม่มีใครเห็นเลยนะคุณลุงบอกเนี่ย
ยังนะฮะ นี่แพ็คมาอย่างดีเลยเห็นไหมครับ
แพ็คไปอย่างดี
นี่ครับ
โอ้ยตายเอ้ยตั้งแต่ห้างไม่เปิดเลยเหรอโอ้โหคุณลุงนี่
มีอะไรตัดไหมครับ
มีครับแหมคุณลุง เดี๋ยวกันไกลแล้วกัน
ไม่ต้องนะไม่ต้อง
อ้าวโอ้โหใจร้อนอ่ะ
ไม่ต้องครับใช้ตัดเดี๋ยวเสียของ
โอ้ดู วันนี้
อันนี้ของ
ทีเด็ดแน่เลย
ทีเด็ดครับของเจ้าคุณปู่เลยนะครับ
เนี่ยเหรอ
ครับ เจ้าคุณปู่ท่านเก็บนี่ฐานนี่ขนาดฐานนะครับเห็นไหมครับ
อ๋อนี่ฐานใช่ไหม
นี่เฉพาะฐานนะยังเป็นอย่างนี้เลย เดี๋ยวดูตัวนะครับ
เป็น
ตัว
พระสิใช่ไหมคุณลุง
ใช่ครับ
อ๋อเป็นพระ
หายากมาก
เหรอ โอ้งานดีนะครับเนี่ย
ครับงานดี แต่ไม่ใช่งานท่าพระจันทร์นะครับ
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
แม่คุณลุงนี่ มีของดีอยู่เรื่อยแล้วเอากรรไกรไหม
เดี๋ยวนะฮะ ไม่ต้องครับ
ไม่ต้องเยอะโอ้โหคุณลุงเนี่ยคล่องแคล่วจริง เอาสักหน่อยนะ
ก็ดีเหมือนกันดีเหมือนกัน
<laughs> ดีเหมือนกัน โอ้โหคล่องแคล่วจริงเลยมือจะสั่นคุณลุงหิวเหล้าเปล่าเนี่ย เอาสักเป๊กไหม เช้าเช้าล่อไหมยังไม่รู้ มือยังสั่นอยู่เลยเอามันจะได้นิ่ง
มี35ไหม
สักกะเป๊กหนึ่งใช่ไหมแล้วมือนิ่งเลยนะตอนนี้มือสั่นนะ
ใช่ นี่ตอนนี้
รู้สึกมือสั่น
สั่นสงสัยจะได้ตังค์
โอ้คุณลุงนี่ เอาตัดยังไงทำไมเอาเดี๋ยวจะหล่นเลินเดี๋ยวผมช่วยดีกว่า ดีไหมตัดอีกหน่อย
ได้แล้วครับได้แล้วครับ
เดี๋ยว ตัดอีกหน่อย คุณลุงเนี่ยดื้อจริงๆแหมถ้าไม่ได้เป๊กหนึ่งไม่นิ่งนะ
ใช่ครับ
ปากเปรี้ยวเลย
ตัดไป
ปากเปรี้ยวเลย โอ้โหพระอะไรเนี่ยคุณลุง
ครับ
อ๋อเห็นเป็นเนื้อแก้วแล้วนะ เอ๊ะมันมีข้อแบบนี้เลยสมัยก่อน
มีข้อใช่ใช่ใช่
เนี่ยเหรอ
อันนี้ครอบ
ไอ้นี่มัน
เพื่อกันเกตพังครับนะฮะค่อยๆเปิดนะครับ
อ๋ อมีการเกต
เห็นไหมครับโอ้โห
โอ้โหงดงามนะ
เป็นไงครับ
เดี๋ยวลุงวางเลย
ก็ใส่เข้านะครับ เห็นไหมครับบล็อกเลยครับ อันนี้มีชิ้นเดียวในโลกนี้ครับ
ในโลกนี้แหละคุณลุง
ในโลกนี้ชิ้นเดียว
ไอ้นี่ด้านบนนี้ที่เป็น
อันนี้เป็นทองคำ
อ๋อเป็นทองคำเหรอ
ทำได้ทองคำทองคำฮะ
นี่เป็น
หมวกมันถอดได้นะครับถอดได้ด้วย
ถอดได้ด้วย
ครับ
อันนี้ก็ทองคำเหรออ๋อ
อันนี้ก็เป็นทองคำนะครับ คำ
พูดง่ายว่าเดิมทีเนี่ยเขาคงทำปั๊มฐานด้วยนะ
ใช่ครับ
อ๋อองค์พระเหมือนพระแก้วสินะ
พระ ใช่ใช่ครับเหมือนพระแก้วมรกตเลียนแบบ
พระแก้วมรกตแบบ ทรงเครื่องอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
คุณลุงเรื่องนี้มันมีอายุอานามอะไรกี่
ก็อยู่ประมาณยุคร5ร6อะครับ
คุณลุงเนี่ยนอกจาก เอาของมาแบ่งปันแล้วคุณลุงยังมี story เรื่องราวแล้วรู้ประวัติด้วยแล้วรู้ศิลปะของพระด้วยลองให้คุณลุงอธิบาย
อันนี้จะมี หลายสีนะครับเท่าที่เห็น
อ๋ออย่างนี้มีหลายสีเหรออันนี้เป็นเนื้ออะไรคุณลุง
จะมี สีเขียวนี่เป็นแก้วครับ
อ๋อเป็นแก้ว
เป็นแก้วนะฮะ
แล้วมีหลายสีด้วย
มีหลายสีครับ
อ๋อ
สีขาวสีเขียวสีแดง
แล้วพวกนี้เขาทำมาใส่ทีหลังหรือ
อันนี้เขาทำมาทีหลังนะฮะแต่ทำมานานแล้วครับแล้วแต่คนถ้ามีกระตัง
อ๋อ ทีหลังก็แบบว่าในยุคของท่านนั่นเองอ๋อแต่เดิมทีก็หล่อเฉพาะแก้วมา
รู้ของท่านนะครับ แล้วแก้วมาบางคนก็ทำ
พวกนี้พวกนี้เป็นแก้ว ในแก้วที่บ้านเราหรือว่าแก้วนอก
แก้วจากนอกครับนี่หล่อจากนอกเลยฮะ
แก้วจากนอก หล่อจากนอกนอกที่ไหนไปไกลไหมยังไง
ต่างประเทศครับ
ต่างประเทศนะคุณลุงระบุได้ไหมแถวยุโรปหรือแถว
อ๋อน่าจะเป็นพวกยุโรปครับ
ญี่ ไม่ใช่ญี่ปุ่นนะ
ไม่ใช่ครับยุโรปครับ
อ๋อนี่ก่อนพระแก้วไอ้25ศตวรรษดิ
ญี่ปุ่นใช่ครับ
อันนั้นหล่อญี่ปุ่นนะไอ้อย่างนี้เป็นแก้วยุโรปเลย
ครับผม ใช่ครับ
อย่างนี้ถอดได้ใช่ไหม
ได้ครับผม
อ๋อถอดได้จริงนะครับนี่
ได้ครับ
โอ้นี่เขาแสดงว่าขึ้นทรง
เขาตั้งใจทำเป็นทองคำเลยครับอันนี้
แล้วก็ตอกเนี่ยเหรอ
ใช่ดุลครับ
ไม่ประสงค์เนี่ยนะ
ใช่
อันนี้เห็นแดงๆนี่เป็นอะไรคุณลุงเป็นชาติหรือเป็นอะไร
อันนี้เป็นชาตินะฮะ
อ๋อเป็นชาตินะ
ครับ
โอ้วันนี้ของทีเด็ดเลยคุณลุงแล้วนี่เล่าประวัติได้ไหม องค์นี้คุณลุงได้มายังไง
อ๋อนี่เป็นของตกทอด
หม่อมแม่เหรอ
เจ้าคุณปู่ท่านเก็บไว้นะฮะเจ้าคุณปู่ใช่ครับ
คุณ ปู่คุณลุงเนี่ยเหรอ ที่อยู่สามโคกเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โหคุณลุงนี่เป็นคนสิงห์บุรีเป็นคนกรุงเก่าจริงๆนะครับ ลูกหลาน
ลูกหลาน
ในทองเหม็นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ท่านเจ้าคุณครับ
ใช่คุณ อ๋อแล้วฐานนี่เป็นฐานเงิน
ฐานเงินบุเงินนะครับ
อ๋อ
ถอดได้เลยนะฮะ
ถอดได้ด้วย โอ้นี่ได้ถอดได้หลายถอดนะอ๋อนี่ผ้าทิพย์ถอดได้อ๋อ
ครับเนี่ย พระทิพย์ก็ถอดได้นะครับ เห็นไหมครับนี่ก็ไหลเดิมๆอยู่เลยนะฮะ
อ๋อนี่
เดิมทีเป็นพระ
บ่งบอกถึงอายุจริงๆนะ
ใช่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับเดิมๆเลยนะฮะ
นี่ก็ถือว่าเป็นงานช่างแบบช่างสิบหมู่อะไรแบบคุณลุง
ใช่ เป็นช่างหลวงนะครับ
ช่างหลวงใช่ไหม
ครับผม
สมัยก่อนนี่ข้างนอกช่างธรรมดาคงไม่ทำงี้ไม่ได้นะ
ทำไม่ได้ครับครับผม
คุณลุงใส่ไม่แนบเนี่ยโอ้โหจะพังเอานะ <laughs> มันจะเจอคุณลุงนี่จะพังเอาเปล่าเนี่ยฮะ เอา
มันจะพังรุ่นลูกหลานนะครับ
ลูกหลานเนี่ย ขยับขาอีกนิดใช่ไหมอ้าวเฮ้ยหลุดเลย
มันเป็นริมมันริมเป็นริม
เอ๊ะใช่ของเขาไหมเนี่ยคุณลุงเป็นลิ่มเหรอ
มันเป็นริมครับใช่ครับใช่ ถอดได้ดูเห็นอยู่เมื่อกี้เนี่ย
อ๋อถอดให้ดู
พอถอดแล้วไม่ใช่ของมันซะแล้ว
<laughs> ถอดแล้วใส่ไม่ได้อีก
นะ
แหมนับว่า
นานๆจะเจอสักองค์นะฮะ
อย่างนี้คุณลุงสันนิษฐานได้ไหมว่าทำยุคไหนพระมีอายุกี่ปีอะไรยังไง
ได้ครับ
ครับ
ก็ยุคหน้าประมาณยุครัชกาลที่6นะครับ
อ๋อรัชกาลที่6 ก็โอ้โห 100 กว่าปีขึ้นนะ
ที่นิยมการสร้างกันมาก ได้ครับ ได้ครับ
อ๋อรัชกาลที่6เหรอ
ครับผม ยุคร6
นี่ยุคร.6นะครับพระแก้วนี่เดิมทีเขาสั่งจากเมืองนอก
ใช่ครับ
สรุปให้คุณลุงบอกนะครับ
ครับผม
สั่งจากเมืองนอกแล้วมีหลายสีนะครับพอเข้ามาเมืองไทยเนี่ยแล้วก็พวกเครื่องทรงต่างๆเนี่ยมาทำโดยช่างแบบช่างวังช่างสิบหมู่
ครับ ใช่ครับ
นะครับถึงได้ดูลายเดินลายนะครับฐานเป็นเงินใช่ไหมคุณลุง
ตัดเป็นเงินครับ
ฐานถอด พระที่ถอดได้
พระที่ถอดได้ครับ
แล้วทุกส่วนที่ถอดได้หมดนะ
ถอดได้หมดเลยครับ
เป็นสนับแขนก็ถอดได้ใช่ไหมอ๋อ
ถอดได้ครับ
สวยงามจริงๆนะครับ วันนี้คุณลุงบอกว่าแกเจ้าได้เช่ากับแกมาเนี่ยหลายครั้งแล้ววันนี้แกน่าจะแบบว่าให้ฟรีนะครับใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
<laughs> ไม่ใช่
ให้ฟรีเจ๊งเลยครับ
ไม่ใช่ ให้ฟรีเจ๊งวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณลุงนะแต่เดี๋ยวมีการต่อรองมานะครับเดี๋ยว จบยังไงแล้ว EP หน้าติดตามนะครับคุณลุงตกลงยอดนี้นะครับ
ครับผม ครับ โอเคครับขอบคุณพี่ต่อมากนะครับที่ช่วยอุดหนุนนะครับขอบคุณโอกาสหน้านะครับ
โอ้ ครับผมโอ้โหวันนี้คุณลุงก็มาแบ่งปันพระสวยๆอีกหนึ่งองค์นะครับเป็นคุณลุงบอกว่าเป็นสมบัติอะไรนะ
สมบัติของเจ้าคุณปู่
เจาคุณปู่นะครับ
เจ้าคุ้ณปู่ อันนี้เป็นชิ้นสุดท้ายต่อไปคงไม่มีอีกแล้วนะครับแบบนี้
เอ้า เหรอ
หมดแล้วครับเหลือ
แต่สวยอย่างนี้นะ
แต่ทองคำเลยครับอันนี้
ทองคำใช่ไหมแต่ทองคำก็เอานะคุณลุงนะเป็นฐานเงินแล้วเป็นบุตัวบุทองก็มีนะ
เป็นทองคำทั้งองค์เอาแล้วเหรอฮะ อ๋อ มีครับมีครับมี
เพราะก็เคยแบ่งคุณลุงมา
อยู่ ใช่ครับยังมีอยู่ครับ
คุณลุงบอกว่าเงินที่ได้ไปเนี่ยจะไปทำบุญใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็
แต่ว่าคุณลุงบอกว่า
แวะร้านข้างทางสักแป๊กนึงครับ
<laughs> เมื่อกี้มามือสั่นๆอยู่
มือมันค่อนข้างจะสั่นนิดนึง
ไม่นิ่ง ไม่นิ่งนะครับเดี๋ยว
เดี๋ยวไปต้องถอนสักเป๊กนึง
ถอนเพลงนี่โอ้โหนะครับเอา
ครับ
ขอบคุณมากครับคุณลุงต้องขอบคุณอีกครั้งครับสวัสดีครับ
เอาขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ